เออก็เลือกกันไล่กูหล่อมือพี่มึงอันเป่าเพลงให้เอกชัยอัดเป็นเสียงเออ ลูกศิษย์เป่าได้ไหมเป่าได้อาจารย์เสียชีวิตแล้ว ได้ลูกศิษย์หลอกเล่เอาหน่อยเพลงเอกชัยหน่อยเออเนี่ยแน่นอนลูกศิษย์ ก่อนเคยเคยรักกันปานจะกลืน เริ่มเกี่ยวไรกับสายันเดี๋ยวกูบอกว่ามือปีโนโปเพลงเอกชัย แต่กูร้องสายันแล้วกีดแม่มึงเออ กูไม่บอกเตี้ยวกูร้องเพลงเคยเดี๋ยวมันเป่าแต่มันกูร้องแต่กูนู กูยอมรับเป่าดีแต่ว่า เออภาษาพูดเป่าได้ตามใจกูพูดได้แล้วเป่าตามได้เป็นในมันก็คุณแควดแควดที่มานั่งในร้านคืนนี้ที่ พอแล้วเออ กว่ากลิ้งลอยเออ ปลำพอได้ตกสัตว์แล้ว โอ้ โอ้ อย่าดังเที่ยวนี้บ้านคนมาเขาจะรับรับมาเสยอ๋อ เออลอกเล่ที่ผู้ได้มือปีเป่าตามขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณคุณน้อง เจ้าของร้าน ครัวหนังลุง นายกเจี๊ยบ วังเพย อาจารย์สิงหา คุณสุชาติ พรชัยศูนย์ล้อ พี่ตีดำปลาในเล นายกการ รองผู้กับวิบล ท่านผอ.นุกูล คุณวินิตหนังสือพิมพ์ดาวใต้ ดีเจไข่นุ้ย ยังกะลุยเลย ขอบคุณไม่หมดแล้ว เออ คุณน้องเจ้าของร้าน ผมขอกระทิงหนึ่งขวด สองขวด กูก็ขวดเดียวดีกินกันเลยนะ ขอบคุณผู้ชม ผมหนังเอียดนุ้ย แสดงคืนนี้ สนุกแน่ๆ กูกวางว่าเย็ดแม่ เพิ่งว่าสนุกแน่ๆมือปีเผาเย็ดแม่ ไม่เอาเดี๋ยวกูไม่เอาเดี๋ยว เออห้างเครื่องรับห้างเครื่องอ๋อห้างเครื่องกูมีวิกเตรียมวิกมาแล้ว เออผมจำได้เป็น ว่า โอ้จำได้หลายเรื่องจริงไอ้ปีนี้ ได้แต่ว่าโลกเต้นเล่ที่เอาเพลงจังสีบัดตกถอน ฮะ เออ กึกกึกกับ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 กึกกึก เอ็งเชงเอง ว่าอย่างนี้มันต้องถอน อุบะ ไม่รวยเปรตไรของก็ไป ไอ้เออไปเดินทางเออโบเราเอาไปเอาไปตายเอาดับนะ ในเมื่อกำนันช่วยไม่ได้เราอย่าลงโทษแกเป็นคนดีถ้ามีโอกาสก็ค่อยกลับมาเยี่ยมเออไปโบเราเดินทาง เออมาหมอมาเดินทางโบเราไอ้ พอประจบกันดีว่าตั้งใจแต่ทีนี้ เอออย่าพาเมียละและมานั่งกินแต่ส่วนเราอยู่บ้านไม่ใจโตบอก มากี่วันแล้ว เราอยู่บ้านกินข้าวกับน้ำปลา พอกลัวลิ้น พอต้มไก่บ้านแล้วมาชอบกินคนเดียว ไม่เคยพึ่งนี่พอกินแค่นี้สักเดียวไปต่อรันนกน้อยแล้วใจอะ ก็อย่างนี้ไม่โอ้ยตายแล้วนึกว่าพวกจ้านก็ตูดกะ อ้าว แล้วตกลงใจราตั้งพ้องในตองที ราตั้งพ้องในตองที ว่าอยู่ไม่ไว้ในธานีต้องชวนกันดีจากสถาน เก็บข้าวของติดมือไปในเรือนบ้านว่าจูงมือบุตรชุดมือล้าน รีบป้านมา จะไปตายดาบหน้าแล้วนี้ตามทาง ว่ามองมั่งมิสำขาดว่าด้วยปรารถนา นางอคนในเชียงคำว่าจำบุรา ตัดพนาชนส่วนมาก แล้วนี้จากวัง ว่าชนส่วนมาก แล้วนี่จากวัง
อย่าให้ใครรู้ว่าเราคบกัน คือคำที่เธอนั้น ย้ำเตือนฉันอยู่เสมอ เธอบอกว่างจากตัวจริง แล้วเธอจะรีบมาเจอ รู้ไหมน้ำตาฉันเอ่อ เมื่อเธอหันหลังจากลา ล่ามโซ่หัวใจฉันไว้ใช้งาน แต่ไม่ให้ความสำคัญ ยกย่องออกหน้าออกตา เป็นตุ๊กตาคลายเหงา อยู่ห้องเช่าคอยเธอโทรมา เมื่อเธอนึกอยากมาหา ฉันจึงมีค่าในฐานะแฟน แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน ไม่ใช่ตัวจริง เป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทน แค่คนที่เธอหลบแฟน แอบมาหาเวลาใจเช่า หากใครสักคนเขาเดินเข้ามา คบฉันออกหน้าออกตา ให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขา อยากถามเธอดูสักคำ ปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า หรือจะขังฉันไว้ในเงา ทำหน้าที่แฟนเก็บจนตาย แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย มีหน้าที่คอยช่วยเธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน ไม่ใช่ตัวจริง เป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแท้ แค่คนที่เธอหลบแฟน แอบ มาหาเวลาใจเฉา หากใครสักคนเขาเดินเข้ามา คบฉันออกหน้าออกตาให้เกียรติว่าฉันคือแฟนเขา อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า หรือจะขังฉันไว้ในเงาทำหน้าที่แฟนเก็บจนตาย อยากถามเธอดูสักคำปล่อยฉันไปได้หรือเปล่า หรือจะขังฉันไว้ในเงาเป็นแฟนเก็บของเธอจนตาย
ตบมือลูกเศร้าในนั่งที่การทานที่เคารพครับ ขอบพระคุณมากำลังใจเด็กครับ ว่าเจ้าชายแก่นขับแล้วนี่สับสนเที่ยวดันดนอยู่ในปีทองหน้าที่แถวไพรสี จากเมืองมาเป็นเวลาที่มาปีไม่พอปาชนนี้ กี่ประไทยน้องก็มาพลาก แล้วจากพี่ชาย ความไม่บายจิต น้องกันนีกามาปราจากปรีชายทุกใจกายไม่รู้จะเจอกัน พี่ทองนะต่อวันไหน พี่ทองครับครับ ผมไม่สบายใจเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นภายในพระนครเสด็จพ่อไปหลงรักนางผู้หญิงคนนั้น เราต้องจากบ้านเมืองมาแล้วก็ตอนนี้ทางบ้านเมืองมีปัญหาหลายเรื่องที่มันเกิดขึ้นประชาชนเดือดเนื้อร้อนใจ ไอ้ตรงนั้นก็นองแล้วไอ้ควางทีนีนองบุกป้าปนาพลอย และทราบข่าวว่าน้องมาเจอยักษ์กลางป่าตกใจวิ่งหนีจากหม้อเมเลยกันน้ององค์ยิ่งกันดีกาไปคนละทิศคนละทางผมไม่คิดว่ายักษ์มันจะมีจริงครับยักษ์มีจริงครับ ทีนี้โดยเฉพาะอย่างหญิงโบยักษ์เนี่ยโบเล่นโปในมือก็ไม่ใจใครชอบครับ หันชอบเบอร์บ้านเราเลยพอโบยักษ์หนังกันเร็วลำคาญดีตายโอ้ <laughs> คนละยักษ์ไก่บ้าเออ แต่พอกูแก้กูแล้วแหละปีนี้ ถึงที่นี่สิบว่าปีแล้วโชคดีได้พี่ทั้งสามเป็นเพื่อนเดินทางตามหาแม่และน้อง พวกเราไม่ได้รู้ว่าอยู่ที่ไหนหรือว่ากลับไปสู่บ้านเมืองเพราะทางบ้านเมืองมั่วตอนนี้ ประชาชนล้มตายทุกคืนและการเสวนางจันทรีวางตัวเป็นย่อยระบบการปกครองเปลี่ยนแปลงไม่หมดถ้าไม่เจอสนิทแม่ผมไม่กลับ พระคุณแม่เลือดความมหาสมุทรพระคุณแม่สูงสุดมหาศาลพระคุณแม่เลือดล่าจุฑาทานใครจะปานแม่ฉันมันไม่มีฮ่ายากไอ้แก้ว เด็กรุ่นไม่แกรู้บุญคุณพ่อแม่มึงเล่นอกเป็นรัตยาตอยู่ไม้ในเมืองบุกพาพนาเพลยไปกับเรา ติดดินอันแหละคนมันมีแววที่จะได้เป็นผู้นำคน <laughs> บอกแล้วว่าคนเป็นผู้นำคนที่ต้องติดดินมึงเข้าใจไหมถ้าทำตัวเป็นเทวดาประชาชนจะเดือดร้อนผู้นำคนก็ว่าตามว่าแต่รอรับเรื่องบ้านเมืองจะพัง ผู้นำคนจะต้องเข้าถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชน ถูกต้อง แล้วก็แม่เป็นผู้ที่มีพระคุณเนี่ยกูเหมือนกันกูรักนักหน้าเลยกับแม่ เพราะตามใจไปไหนมาไหนหลักที่พอเมาเหล้าคำตกกลับแม่อยู่บ้านปลามุงข้าวเราไม่กินเราเล่นแกนกินตาโลกินข้าว ไอ้พอตีหนึ่งตีสองพอมาตีตู้โคลมโคลมได้แม่ รับแสกว่าคำแบบว่าแบบว่า อันพอพอแล้วพอรอบเล่ๆแม่เป็นรอบใช่ แล้วถึงลูกคนใดก็บอกว่าถ้าทำให้พ่อแม่น้ำตาตกบันบาปไอ้เปียกนี่มันลูกกตัญญูกับแม่มานะ เออกูแต่ก็ว่ากูลูกตัวละพี่กูน้อยใจ ใส่แม่ตายเปล่ากู กูทำตัวดีได้แม่ตายแม่มึงเออค่ายมาเลเรียพาไปหาหมอ แม่เดินไม่รอด กูว่าหมอแม่ไม่มีแรงหมอไว้กินรังนกแต่มีแรงกูให้แม่กินรังนกเอี้ยงตายผล ตายเพราะกินรังนกเอี้ยง ความจริงกูทำตัวบันวันลีกับแม่วันลีลูกกตัญญูนั้นเออซอยตอนนั้นแม่เป็นอามาปลึกปอติงแม่กูต้องล้างขี้ที่เหี่ยวปอนข้าวให้แม่ ว่าเจ้าแต่งชุดนักเรียนเสร็จรีบโอมแม่ไปดังวงพาย แล้ววิ่งไปโรงเรียนพอโรงเรียนเลิกต้องวิ่งจากโรงเรียนมาวงพายโอมแม่กลับบ้านเดินไม่ได้แต่เล่นพายจับก็ว่ากูบ้านวันลี ก็เร็วคุณตะวัดช่องประวัติกูไปรายการควันที่เป็นจริงตะวัดบุรินทร์วัฒนานี่เออว่ากูรู้กตัญญู รายการควันที่เป็นจริงเชิญกูไปออกทีวีช่องสาม ก็ว่ากูรู้กตัญญูก็ไอ้ไรมั่งก็ไอ้รถเข็นมากันมาทำทุนใกล้ข้องใกล้ได้ใกล้ได้ช่องปั่นเป็ดใกล้ก๋วยเตี๋ยวใกล้รถกันนั้นเนี่ยอ๋อ อะไรมาเจ้าขวางขวางอยู่บ่ได้ แล้วงานไม่จำทำอยู่ได้เพียกูจะยอมรับมึงอยู่เพื่อนอกงานไม่ทำอยู่ได้เสิร์ฟเสียงเครื่องควย กูพอได้ยินเครื่องควยเลยกูไปแต่เลยงานบวชงานบุญ แล้วกูกวางเสียงไปจากเรือนกูโลนะงานรอบงานบวชเครื่องควยกวางโล ทหารรบทหารรบดีส่วนมาก็เปิดเพลงเศร้ากลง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  ถ้าเพลงนี้ดังเร็วรีไปได้ครัวแกงวัวลักก็ได้ เออข้าวกินให้พุงตูเจ้าวานเศร้าข้าวก็กินไม่ได้เรากินให้พุงตูเลย กว้างโล เลยตั้งงานแต่งงานตั้งงานแต่งงานขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วน้องแก้วออกมารับด้วยวันนี้คนสวยจะแต่งชุดก็อะไร โอ้ ย แสดงว่างานแต่งงานถ้าเพลงนี้ดังเร็วอุ้ยก็กินลุยมัด แต่ถ้าได้ยินเพลงนี้อย่าไปนะบัวลอยถ้าเพื่อนอยากทำไมจากข้าเร็วเกินไปเพลงไม่ใจตันจบบัญญิกทุบกันผ่านต่างงาน อะไรวงซาซิงเลย หอมกวางโลเมื่อวานไปไหนเชื่อว่าได้ยินเสียงกลางไกวเดินตามเจ็ดโลต่อพบ เข้าใจว่างานขึ้นบ้านไม่ดังไม่ไกลปกูยิกไกลเปอปอบปอบงานเลยงานพี่ไรโบเสือเศษเล็ก เปิดเพลงเตือนกูยิกแก่ได้ชาดุก <laughs> เลือกทหารปลอมกันได้เพียกกับควรอันอันแกควันนักมึงอย่าคิดว่าเขาแก่นะใช่ควันนักโอ้ สาเหตุแกควันใดกันดีจีดีดีเจไก่นุ่ยว่าคนควันนักกันก็ไม่เอาทหาร ลงทุนทอดควันไอ้เพียกูทอดขัน วันนั้นไปเลือกทหารไอ้เพียก็ยืนหน้าครูคุกเรียกเข้ามาหยิบฉลาก ครูคุกถ้าว่านายเพียกมีโรคประจำตัวไหมครูคุกตามเพียกว่าไม่มีแต่ควันหัก เปตานว่าอ้าปากสิพออ้าปากเปตานแกมือแยกรูปากวนวนวนอ๋อควันหักจริงกลับบ้านได้วะ ขวากูรถตัวต้อนควันไปเร็วไอ้บาวัดยืนก่อนกูครูคุกขวาก้าวมา มีโรคประจำตัวไหมบาวัดว่าผมเป็นรัดดวงครับวะ ครูคุกขวาก้องโค้งเลิกหวานมา เปตาเรามือแยกวานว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 นจับปลุด ขี่บ้านมาแกดิวจี แกว่าเป็นรัดดวงจริงกลับบ้านได้ตึงกิ่วกูแลแก้ว มือดูแกดิวจีบ้านอยู่ทุก กูต้อนควันไปแล้ว ครูคุยขวาได้ต่อก้าวมากว่าผมสมัครครับ เฮ้ย เลือดใส่แกไม่บอกว่าควันนักบอกตามือไม่ใจแกลางตีเนี่ย กูเล่ได้เช็คบินกับโต๊ะนี่แล้ว ไก่กินกวนลิ้นไม่ตันมดเช็คบินส่งมาเราเว้ย กูแลกไอ้เลือบังดีบนตัว พอได้จ้องขึ้นมาบัง ไอ้ขาดนุกชีวิตเราและยุคนี้ถ้าไม่นี่มึงจำไม่ได้แก้วนะเรื่องความเจริญนี้เลยมันสำคัญกูเห็นแล้วความเจริญเออไปไหนมาไหนความสะดวกสบายถึงคนเราคนไทยตกงานมากเลยเพราะความเจริญเออ ถึงนี้แกควายการ รัฐบาลแกก็มีปัญหาเกิดขึ้นนะ เขาขัดแย้งไอ้คนนี้กันเราไม่ว่าแต่บางคนมันหวังผลประโยชน์ไม่ได้ทำเพื่อประชาชนเออ ฮัลโหลพันธมิตรมึงรู้ไหมกูไปอยู่กันแล้วก็พิจารณาบินกูน้ำหนักสี่สิบสองโลพันธมิตรเออกูไปอยู่น้ำหนักขึ้นแปดสิบห้าใส่กูสร้างเสื้อช่องตัวเผื่อนอดมั่งได้กินมั่งกูว่าเจ้าใช้เสื้อเรื่องกินข้าวกับพันธมิตร วันเตียงปัตตามิตรเลี้ยงข้าวไม่ตัดกูตอดเสื้อเลือกออกใส่เสื้อแดงไปกินข้าวกับดอกปจ เอ้วพอวันเย็นกูตอดเสื้อแดงออกใส่เสื้อเลือกมานอนกับปัตตามิตร ว่าเจ้าปัตตามิตรไม่ตัดดูข้าวกูลืมตอดเสื้อเลือกออกใส่ไปกินข้าวกับโบเสื้อแดงเนี่ย อย่างนี้แบบโบดูตุบเตียวกล้านอยู่ เอ้วนั่งล็อกเลยโอ้บังดักกะเบอ เออ หายากนะในนั่งปักใต้ขนาดเดียวนี้เลยชายคนเลโอฮัด มาชุมพรคลักคลักเลวแต่ทานก็ยังไงกำลังเจย เออหนุ่ยปิยพงษ์นี่เพื่อนผมครับเออเอียดอายุบนโลกแต่ว่าหนุ่ยอายุข้างหลังแกเจอนั่งเอียดหนุ่ยเพราะว่าเอียดอายุคอนแต่ว่าหนุ่ยอยู่ชุมพรเอียดหนุ่ยเออเนี่ยไปได้เลยไม่เคยลืมกันเราเลยลงพุงเมื่อกันเลยกับขวด เชื่อว่าเบาหวานจับเหลวไม่ใช่ ค่อยไตรัดเด้อคืนนี้มากันแล้วก็ก็ขอบพระคุณนะครับเออนี่ให้รางวัลมา เอ็น พี โคเนียมโคเมียมนะครับควรใช้ช่วยครับขอบพระคุณมากให้ตังมาหนึ่งพันบาททางนี้พี่ได้รับเร็วจะเก็บไว้จนกว่าจะพบเมคาครับเออ ท่านอาจารย์หนูคุณ นี่อาจารย์หนูคุณนี่แกเป็นคนแกรักวัฒนธรรมไทยแล้วก็เป็นคนแกว่าเป็นพอพิมพ์ที่สอนให้เด็กได้รู้จักหมดว่าวัฒนธรรมเป็นมาปันปรือเออแต่เด็กรุ่นไม่ดีกูหลักที่รับไม่ได้ให้ปล่อยแกนานวันเกิดเลยต้องร้องเพลง Happy Birthday to you เออถ้าร้องเพลงคาน้ำดมเปลือ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงเราเติร์ดประคุณแม่เลยตัดเค้กตาจริงแต่เนี่ย Happy Birthday to you กระโดย